บรรยากาศมาเดินกำแพงเมืองจีนวันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่ นะ ตุลาคม ตอนเช้า ตอนนี้เวลาที่นี่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เวลาไทยก็ สิบโมงครึ่ง วันนี้อากาศดีค่ะ
又是一次吧，那是那个，那是那个橘猫吗？还是什么的？
哎，这边没拍，我都往那边拍。哎呦我的妈！我可以自己写，我自己写没问题。不是没给我要求的话，我就随便写。
เราถ่ายจากกำแพงไปด้านข้าง